ความก้าวหน้าการประชุมคณะอนุกรรมการต่างๆ ในเดือนกันยายน 2566 มีเรื่องสำคัญดังนี้ ด้านการวิจัย การยืมเงินสะสมเพื่อทดลองจ่ายในการดำเนินงานวิจัย ประจำปีงบประมาณ 2567 งวดที่ 1 ไตรมาสที่ 1 และ 2 ตามมติที่ประชุมคณะกรรมการสถาบัน ครั้งที่ 8/2566 เห็นชอบในหลักการยืมเงินสะสม เพื่อทดลองจ่ายในการดำเนินงานวิจัย ประจำปีงบประมาณ 2567 เป็นเงิน 25.47 ล้านบาท โดยมอบให้คณะอนุกรรมการวิจัย พิจารณาความจำเป็นเร่งด่วน และจัดลำดับความสำคัญโครงการวิจัย เพื่อให้มีการใช้จ่ายงบประมาณไปพลางก่อนอย่างเหมาะสมนั้น สวพส ได้ทบทวนความจำเป็นเร่งด่วน และจัดลำดับความสำคัญของโครงการวิจัย โดยในไตรมาสที่ 1 มีแผนการยืมเงินสะสม 6.83 ล้านบาท กรอบงานวิจัย สวพส ประจำปีงบประมาณ 2568 เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2566 สกสว ได้แจ้งกรอบวงเงินเพื่อจัดทำคำของงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ 2568 มายัง สวพส โดย สวพส ได้จัดทำกรอบงบประมาณงานวิจัย โดยคำนึงถึงความสามารถในการส่งมอบผลสัมฤทธิ์ของโครงการ และผลในภาพรวม ประกอบด้วย 4 แผนงาน 7 โครงการหลัก วงเงินงบประมาณ 57.378 ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2567 จำนวน 14.915 ล้านบาท ด้านการพัฒนาการดำเนินงานโครงการ รักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดิน เพื่อสนองพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยทรงมีพระราชประสงค์ที่จะให้พสกนิกรที่อยู่อาศัยบนพื้นที่สูง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของต้นไม้ น้ำ และดิน ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารโครงการรักน้ำดำเนินงานในเชิงบูรณาการร่วมกับ 7 กระทรวง 27 หน่วยงาน ภายใต้แผนแม่บทที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีดำเนินงานมาแล้ว 3 ระยะ มีพื้นที่ดำเนินงานครอบคลุม 11 ลุ่มน้ำ 129 กลุ่มบ้านใน 7 จังหวัด ประชากรเป้าหมาย 24,611 ครัวเรือนกลไกบริหารโครงการมีคณะกรรมการ 2 คณะประกอบด้วย คณะกรรมการอำนวยการโครงการ โดยมีนายจรัสธาดากานสูตร องคมนตรี เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน และคณะกรรมการบริหารและกำกับดูแลโครงการ มีปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน ซึ่งทั้งสองคณะ สวพส มีบทบาทหน้าที่ในฐานะกรรมการและเลขานุการผลการดำเนินงานภายใต้แผนแม่บทระยะที่ 3 ปี 2560 ถึง 2564 ทำให้พื้นที่ป่าเพิ่มขึ้น 5,625 ไร่ ครัวเรือนในชุมชนเป้าหมายมีรายได้เฉลี่ย 1,782 บาทต่อครัวเรือน หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 56 จากระยะที่ผ่านมา เกิดศูนย์เรียนรู้ชุมชน 14 แห่งใน 9 ลุ่มน้ำ ที่สามารถถ่ายทอดความรู้ด้านการพัฒนาแก่ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงได้ โดยในปี 2566 ผลงานเกษตรอินทรีย์แก้จน คนต้นน้ำ จังหวัดพิษณุโลก ได้รับรางวัลเลิศรัฐ ประเภทรวมใจแก้จนในระดับดีเด่น ขณะนี้โครงการรักน้ำอยู่ระหว่างการจัดทำแผนการดำเนินงานระยะต่อไป โดยใช้แนวทางพัฒนาตามแบบโครงการหลวง เพื่อขยายผลความสำเร็จจากพื้นที่ต้นแบบไปสู่พื้นที่สูงอื่นๆ พร้อมทั้งพัฒนาให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ในแต่ละจังหวัด โดยมีสวพส.เป็นกลไกในการประสานความร่วมมือให้กับหน่วยงานในระดับพื้นที่ งานอุทยานหลวงราชพฤกษ์พัฒนาแนวทางการประเมินการกักเก็บก๊าซเรือนกระจกที่เหมาะสมกับรูปแบบของป่าในเมือง เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2566 อุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้ประชุมหารือความร่วมมือและการสนับสนุนทางวิชาการรวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วย มูลนิธิโครงการหลวง องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก บริษัทปตท.มหาวิทยาลัยแม่โจ้ และผู้แทนชุมชน เพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนาพื้นที่สำนักงานสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง และพื้นที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์เป็นศูนย์การเรียนรู้ความเป็นกลางทางคาร์บอน และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero ใน 4 รูปแบบคือ พื้นที่ป่าในเมือง พื้นที่ป่าชุมชน พื้นที่เกษตรยั่งยืน และพื้นที่สวนเกษตรไม้ผล การบริหารงานบุคคล วางแผนการพัฒนาบุคลากรเพื่อทดแทนตำแหน่งที่สำคัญ Succession Plan ระยะที่ 1 สำหรับตำแหน่งที่จำเป็นและเร่งด่วน ในเดือนกันยายน 2566 คณะกรรมการคัดเลือกและกำกับดูแลการพัฒนาบุคลากรเพื่อทดแทนตำแหน่งที่สำคัญ ได้ประเมินความพร้อมของผู้สืบทอดตำแหน่ง และจัดทำแผนพัฒนาบุคลากรสำหรับตำแหน่งที่จำเป็นและเร่งด่วนจำนวน 7 ตำแหน่ง โดยมุ่งเน้นการมอบหมายงานสำคัญ การหมุนเวียนงาน การแต่งตั้งให้รักษาการแทนในตำแหน่งที่สำคัญ และการเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรความรู้ทักษะที่จำเป็น รายงานผลการปฏิบัติงานประจำปี 2566 รอบ 11 เดือน ปี 2566 ได้รับงบประมาณทั้งหมด 611 ล้านบาท จากเงินงบประมาณ 549 ล้านบาท และเงินสะสม 62 ล้านบาท ปัจจุบันการดำเนินงานส่วนใหญ่เป็นไปตามแผนงาน โดยได้มีการใช้จ่ายเงินงบประมาณไปแล้วร้อยละ 81.02 มีผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ 93.96 และมีการใช้เงินสะสมไปร้อยละ 47.06 โดยมีผลการดำเนินงานร้อยละ 19 ในรอบ 11 เดือน มีผลงานสำคัญที่สะท้อนถึงความสำเร็จจากการประสานความร่วมมือ และขับเคลื่อนการดำเนินงานในรูปแบบบูรณาการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และหน่วยงานระดับท้องถิ่น ในการแก้ไขปัญหาสำคัญ ที่มีสวพส เป็นหน่วยงานกลางในการประสานพลังความร่วมมือ มีผลงานที่สามารถเป็นต้นแบบการพัฒนาและขยายผลไปยังพื้นที่สูงอื่น ๆ ได้ เช่น การส่งเสริมเกษตรกรรมที่ยั่งยืน ปรับระบบเกษตรประณีต ใช้ทรัพยากรน้อย ทำน้อยได้มาก การพัฒนาระบบเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และระบบการตลาดของสินค้าเกษตรบนพื้นที่สูง การพัฒนาเชิงพื้นที่ ลดการทำไร่หมุนเวียน ปรับระบบเกษตร แยกพื้นที่ป่าที่อยู่อาศัย พื้นที่เกษตร การพัฒนาต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน จากการขับเคลื่อนงานบนพื้นที่สูง ด้วยองค์ความรู้จากงานวิจัย